ZTV.
Alpinestars แบรนด์สัญชาติอิตาลีที่มีประสบการณ์การผลิตและพัฒนาสินค้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย รองเท้าและอุปกรณ์ป้องกันมาอย่างยาวนาน กลับมาบุกตลาดสองล้อในไทยอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พร้อมสินค้ารุ่นใหม่ครบในทุก segment ครอบคลุมทุกการใช้งาน ดีไซน์แฟชั่นที่สวยงามและหลากหลาย พร้อมดีไซน์พิเศษ Asia Fit สำหรับชาวเอเชีย เหมาะกับสภาพอากาศและการขับขี่ของ biker ชาวไทยโดยเฉพาะค่ะ
แบรนด์ทุกแบรนด์ผมเชื่อว่าที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยก็คงเน้นเรื่องของการปกป้องแล้วก็ป้องกัน แต่ว่า Alpinestars เนี่ยเรื่องของป้องกันเนี่ยก็มีเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเลเวลความปลอดภัยที่ยกระดับไปอีกขั้น จนวันนี้พัฒนาไปจนถึงขั้นมี Airbag แล้ว ส่วนในเรื่องของแฟชั่นเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับ Alpinestars เนี่ยก็มีการพัฒนามาตลอด รวมไปถึงมีการ collab กับนักแข่งดังๆนะครับแล้วก็ศิลปินดังๆต่างๆ มากมาย สิ่งนี้ที่เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Alpinestars นะครับ
ชมและทดลองสินค้าได้ที่ Alpinestars Thailand สำนักงานใหญ่บนถนนเพชรพระรามกรุงเทพหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ